ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อุปยันติสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง อวิชชาเป็นต้นกำเนิด ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อมหาสมุทรน้ำขึ้น ก็ทำให้แม่น้ำใหญ่ขึ้นตาม แม่น้ำใหญ่เมื่อขึ้นตาม ก็ทำให้แม่น้ำน้อยขึ้นตาม แม่น้ำน้อยเมื่อขึ้น ก็ทำให้บึงใหญ่ขึ้นตาม บึงใหญ่เมื่อขึ้น ก็ทำให้บึงน้อยขึ้นตาม ฉันใด อวิชชาเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้สังขารทั้งหลายเกิดขึ้นตาม สังขารทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้วิญญาณเกิดขึ้นตาม วิญญาณเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้ นามรูปเกิดขึ้นตาม นามรูปเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้สลายตนะเกิดขึ้นตาม สลายตนะเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้ผัสสะเกิดขึ้นตาม ผัสสะเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้เวทนาเกิดขึ้นตาม เวทนาเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้ตัณหาเกิดขึ้นตาม ตัณหาเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้อุปาทานเกิดขึ้นตาม อุปาทานเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้ภพเกิดขึ้นตาม เมื่อ ภพเกิดขึ้น ก็ทำให้ชาติเกิดขึ้นตาม ชาติเมื่อเกิดขึ้น ก็ทำให้ชรามรณะเกิดขึ้นตาม ฉันนั้นเหมือนกัน ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย นิทานวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 หน้าที่ 142 ข้อที่ 69 อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ดีแล้ว อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร